บ่นี่
พาเลาะของเฮาก็เดินทางมาฮอดเฮือนน้องสายตาอยู่หนองบกพอดี มาฮอดเพิ่นก็เตรียมโลดแหละนี่ ปลาค่อบ่ ต้มไก่บ่ บ่อึดแนวสิกิน สุดยอดหลายการจัดของเพิ่น จะเบิ่งเอานี่ ปลาค่อนี่ บ่ต้องบอกก็ฮู้เนาะว่าสิเอาไปเฮ็ดเมนูหยัง
นั่นแหละ ต้มปลาค่อ
มื้อนี้สิโชว์ฝีมือลงครัวเองเลยมื้อนี้ ให้ฮู้ไปว่าบ่เจ็บท้องนี่สิไปไส <laughs> อันนี้เห็นบ่ ปลาค่อ นี่ก็ปลาเข็งตัวน้อยๆ อันนี้นะเอาไปปิ้งได้นี่ได้ เมนูมื้อนี้ของเฮามีอยู่สามสี่อย่าง ประเภทปลาก็มีต้มปลาค่อ ตัวใหญ่เนาะ เอามาต้ม คั่วแล้วใส่ต้มโลด แล้วก็ปลาน้อยเฮาก็เอามาปิ้ง มันมีปลาเข็งบ่ ปลานิลบ่ น้อยๆ ก็เอาไปปิ้งเบิดนะ พวกนี้ ตามข้อยมา สิพาไปต้มให้เจ้าเบิ่งนี่ว่าสูตรการต้มข่อยน่ะเป็นแนวใด
ต้มปลานี่ เห็นบ่นี่ ตายบ่ตาย
ตกใจเบิด หาวันนี้ โอ้ย ปลามันยังบ่ตายคัก ก็จะบอกแล้วว่าโชว์ฝีมือให้เบิ่ง บ่เจ็บท้องสิไปไสมื้อนี้นะ ลงหม้อเรียบร้อยหมดแล้ว ปะไว้จัก 15 นาที จะค่อยมาเปิดเบิ่งแล้วก็ซิมนำกัน แหน่ น้องสายตาเด้อ เจ้าถิ่นเพิ่นจัดให้เต็มที่เลย ขอบใจหลายน้อง โอ้ สุดยอด นี่แหละนิสัยคนลาว คนยิ้มแย้มแจ่มใส ไปไสมาไสก็มีน้ำใจให้กันตลอด